สวัสดียามเช้าอากาศสดใสครับ มาออกกำลังกายด้วยกันครับ
เหมือนเดิมครับ วอร์มครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อยืดตัวครับ จะได้ไม่บาดเจ็บในระหว่างวิ่งออกกำลังกายครับ ก็วิ่งเบาๆเหมือนเดิมครับ วิ่งไปวิ่งไป ตาม กำลังความสามารถตัวเองครับ วิ่ง เร็วมากเร็วน้อยก็ตามความสามารถตัวเองนะครับ วิ่งไปทุกวันก็จะเกิดความเคยชินครับว่าเราวิ่งอยู่ในระดับไหนครับ เหมาะกับ ร่างกายตัวเองเหมาะกับปอดตัวเองที่จะ รับ อากาศ รับ ธรรมชาติเข้าไปนะครับว่า ปอดของเรานั้นจะ บรรจุได้ขนาดไหนนะครับ ก็ฝึกหายใจยาวๆครับการหายใจของนักวิ่งก็จะ หายใจลึกๆยาวๆนะครับ ค่อยๆปล่อยค่อยๆสูดเข้าไปครับนี่ จะไม่เหนื่อยมากครับวิธีการ หายใจก็สำคัญครับ ถ้าหายใจรวดเร็วก็จะเหนื่อยเร็วครับ ปอดของเราก็จะได้ทำงานสบายๆครับ วิธีการวิ่งครับ ก็ฝึกครับเทคนิค ของ ทุกคนก็เอามารวมกันดูครับเทคนิคการวิ่งการ วิ่งการเดินครับ ก็ลอง ฝึกครับ ถ้าเหนื่อยก็เดินได้ครับ ไม่มีอะไรครับสุดท้ายก็คูลดาวน์ครับ ยืดเส้นยืดสายนะครับไม่ให้เกิดการบาดเจ็บครับ ท่าละ5 ครั้ง 10 ครั้งครับก็ตามความเหมาะสมครับดูว่ากล้ามเนื้อเราผ่อนคลายหรือยังนะครับนี่
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ หวังว่าโอกาสหน้า จะมาพบ กันใหม่ครับ มาดูอากาศยามเช้าทุกวันทุกวันครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ